แล้วแต่เลย อ่ะไปบ๊ายบายพี่หลุยครับ
อเมริกาจะไปญี่ปุ่นก่อนมีรถกระเป๋าเนี้ย
ใช่ใช่พี่เขาติดป้ายไว้ให้ครับ
ร้อนปิดหมดเลย
ดีไหมไม่ต้องช้อปปิ้ง
นี่
เหรอ
แบบนี้น่าชอบ
<laughs>
ได้กินชาโตหมูแดงมันจะมีไหมกินแซนด์วิช
หอมไหม
พวกเขาได้กลิ่นเหมือนแกงกะหรี่
โซดา พี่เราอยากกินน้ำโซดา
อ่ะโอเคครับ2 ปีผ่านไปแล้วก็กลับมานั่งอยู่ที่เราแล้วล่ะ
วันนี้เราจะไป LA
ใช่ครับเราจะไป LA กัน
แต่เราจะไปพักที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช
ใช่ไปพักที่ญี่ปุ่นหนึ่งวัน
หรือ่ว่าที่แจว
เราไปพักที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวจะบินตอนนี้จะอยู่ที่นี่ประมาณตี 1นะครับไปถึงที่ญี่ปุ่นตอนเช้าแล้วก็ไปพักเครื่อง8 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นที่ญี่ปุ่นก็บินต่อไป LA ใช้เวลาประมาณ10 ชั่วโมงนะครับ เลือกบินไฟล์นี้เพราะว่าไม่อยากให้เหนื่อยกันแล้วก็นอนทีนึงตื่นมาเดินเล่นเราจะไปอเมริกากัน26 วันทริปนี้นะครับ
26 วัน
ก็วันนี้เราได้ที่นั่งเป็นแบบ222นะครับพี่ตั้นก็เลยนั่งฝั่งโน้นกับมามีพ่อนั่งใกล้ๆเตอร์เตอร์นะครับพ่อก็จะปวดนิดนึง flight นี้ หวังว่าเตอร์เตอร์จะหลับโดยเร็วนะ
ตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่าเขามีอะไรให้บ้าง ก็เป็นรองเท้าเนาะไว้ใส่ นะครับ เมนูอาหารก็เนื่องจาก flight มันบินแค่ 5 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่น่าจะถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะเสิร์ฟแค่อาหารเช้าเนาะก็จะมีให้เลือกเป็นเซตอาหารเช้าของอาหารเช้าแบบญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าจะมาเป็นเบนโตะมีไข่ม้วนมีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็อาหารเช้าแบบฝรั่ง นะครับ โอเค ส่วนถ้าเกิดหิวเวลาอื่นก็ตามสไตล์ของ Japan Airlines นะ ก็สั่งพวกอูด้งพวกโซบะอะไรมากินได้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นอกนั้นก็เป็นพวกเครื่องดื่มเป็นกาแฟนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูกันตอนที่ได้อาหาร หูฟังนะครับ เป็น noise cancellation นะครับของ Japan Airlines แล้วก็ผ้าห่ม ครับไม่หนาไม่บางนะครับ แต่ก็มี texture นิดหน่อยน่าจะห่มสบายพอสมควร จริงๆก่อนเครื่องขึ้นเนี่ยเขามีเมลมาด้วยนะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เลือกว่าจะไม่ทานอาหารน่ะเขาจะให้เป็นพวกกระเป๋าเป็นกระเป๋าเซ็ตคล้ายๆเหมือนแบบ เหมือนของสายการบินอื่นที่เป็นกระเป๋าเลยอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้เลือกนะก็จะได้เป็นถุงผ้าแบบนี้ที่มาสก์หน้านะครับแปรงสีฟัน นะครับที่ปิดตาแล้วก็อะไรที่ปิดหูมั้งที่อุดหูใช่จริงๆด้วย ตามปกติของ Sky Suite ของ Japan Airlines นะครับเป็นที่อยู่ในเครื่อง 787 นะครับก็จะสามารถปรับเอนนอนได้นะครับแล้วแทบจะราบเลยแหละนะครับเวลานอนขาเราก็จะสอดเข้าไปอยู่ด้านในนะไฟอ่านหนังสือนะครับรีโมทดึงออกมาได้นะครับ ไว้บังคับจอทีวีชั้นเก็บของนะ ที่เสียบปลั๊กที่เสียบหูฟังต่างๆนะครับ มีช่อง USB นะครับโอเคครับเครื่องขึ้นมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เขามาถามเรื่องเครื่องดื่มนะก็แจ้งไปก็จะได้มาเป็นตัวเหล้าบ๊วยญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแครกเกอร์ rice cracker นะครับ มี appetizer ให้ 3 อย่างเนาะน่าจะเป็นอะโวคาโดเป็น wrap ไก่ แล้วก็ นี่เป็นขนมปังด้านบนเป็นกุ้ง อีกหนึ่งข้อดีของโต๊ะที่นี่ครับที่รู้สึกได้ก็คือถึงเก้าอี้มันจะเป็นเอียงเป็นอย่างเงี้ยเป็นฟันปลาเนาะแต่ว่าโต๊ะเนี่ยมันสามารถปรับดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับทำให้เรานั่งกินได้ถนัดขึ้นก็ คล่องตัวดีสะดวกดีครับนะครับ ก็ทานเล่นๆก่อนนอนนะครับรีบทานรีบนอนเพราะว่าไฟสั้นเนาะ เตอร์ยังไม่ตื่นเลย อาหารเช้าจะเป็นไก่กับ ข้าว ปั้นใส่สาหร่ายนะครับ แล้วก็ตัวเบนโตะเนี่ยจะมีเป็นผลไม้เต้าหู้ผักดองแล้วก็ไข่หวาน เขาเอาตัวเป็นที่แม็กซ์ตามเพิ่มให้อีกนะครับคนละชุด เตอร์เราอยู่ไหนครับ
มาที่ airport แล้ว
Airport ประเทศอะไร
これより準備場に移動してまいります。
ไม่รู้
飛行機が完全に停止し、
<laughs> ลืมหมดแล้วเหรอ ญี่ปุ่นใช่ครับ
シートベルト着用サインが消えるまで。
เรามาเปลี่ยนเครื่องที่ narita
ดู บันไดเลื่อนให้เดิน
เมื่อไหร่จะได้กิน
เมื่อไหร่จะได้กินอีกแป๊บนึงก็ได้กินแล้วครับ
หรือว่า
มาแล้วค่ะ ถึงเวลากินอาหารกันข้าวเช้าของเรา ที่นี่เขาจะเป็นเขาจะไม่มีให้ไปเดินตักนะคะ ถ้าเป็นอาหารเขาจะให้กดสแกน QR code แล้วก็กดเลือกว่าจะเอาเมนูอะไรบ้าง เมนูค่อนข้างหลากหลาย มีซูชิ มีซูชิ ชิมซิอร่อยไหม เตอร์เตอร์ไข่หวาน
อ๋อมีวาซาบิ
เอาเดี๋ยวเอาใหม่ให้ครับ It's okay just a little bit กินได้ เอามิเคียออกให้
วาซาบิครั้งแรก
ได้ Is it good?
ครั้งแรกที่ไม่เคยกินวาซาบิ
นิดนึง
ตัวอย่างอาหารที่มีให้เลือกนะครับ ก็จะมีอาหารเช้าเป็นโต๊ะเป็นเซตอาหาร ฝรั่งนะครับ ข้าวแกงกะหรี่เนื้อนะครับ มีแบบที่เล็กด้วย ซุปพาสต้านะครับ ผัก ทุกอย่างต้องทำผ่านแอปหมดเลยนะครับแล้วก็การจองห้องน้ำก็สามารถทำได้ก็จะบอกว่าโอเค รออยู่กี่คิวนะครับ ก็เป็นบริการของทางเล้าของ Sakura Lounge เขานะครับ
ทริปแรกของเรานะคะ หลังจากที่ไม่ได้เดินทางนานมาก จุดมุ่งหมายเราตอนนี้คือไปที่LA นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาทรานสิตที่ narita ก่อน ก็ตัดสินใจไปที่นี่เพราะว่าเห็นเด็กๆมีวีซ่าอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเป็นประเทศที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเข้าหรือออกประเทศ ก็ต้องเที่ยวแบบระวังกัน เพราะว่าช่วงนี้เนาะก็ต้องใส่หน้ากากล้างมือแอลกอฮอล์บ่อยๆ ก็คือพยายามสอนเด็กเยอะๆตั้งแต่อยู่เมืองไทยละ แล้วก็ดูกันว่าคราวนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ดูมีที่ไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ จาก 2 ปีที่แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างกับการเที่ยวแบบ New Normal นะคะ
ไม่ได้ลาคุณครูมานะครับ ก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่วันนี้พอดีมีเวลาก็เลยจับให้เปิดเรียนกันนิดนึงจะได้แก้เบื่อด้วยนะครับ ระหว่างที่เด็กๆเรียนกับมามีก็เฝ้าเด็กๆอยู่ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูสนามบินนิดนึง เพิ่มเติมว่ามีอะไรเปิดบ้างนะครับเผื่อใครมาแวะเปลี่ยนเครื่องที่นี่ได้รู้ว่ามีเวลาเท่าไหร่จะได้ plan ยังไงบ้างนะ ร้านขายยาก็จะมีตัวตู้น้ำที่เราคิดถึงกัน นะครับนี่พวกน้ำญี่ปุ่นชาญี่ปุ่นนะ แล้วก็พวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังต่างๆ อันนี้ร้าน Blue Sky ก็จะมีขายพวกช็อกโกแลตของฝากเนาะมีอย่างร้อยอย่างคิทแคท นะอันนี้ร้าน Duty Free นะครับ ก็มีน้ำหอมมีเครื่องสำอางเนี่ยชู SK2 ต่างๆ พอมีอะไรให้เดินบ้าง แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไม่แปลกไม่แปลก เพราะว่าจริงๆ ญี่ปุ่นยังไม่ได้เปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้าเนาะ การที่เรามาเปลี่ยนเครื่องก็คงไม่ได้มีคนมาเปลี่ยนเครื่องเยอะเท่าไหร่ ขนาดอย่างในเล้าเองเนี่ยเมื่อกี้นั่งอยู่ก็ค่อนข้างโล่ง อ๋อโอเคในอากิฮาบาร่านี่ก็จะขายพวกขนมของฝาก แต่จริงๆก็น่าถูกใจคนไทยนะ เพราะว่ามีพวกยี่ห้ออย่างแบบมีรอยส์มีเลอเตา มีอะไรต่างๆ อันนี้น่ารักจังเป็นรู้สึกจะเป็นโตเกียวบานาน่า จะเป็นดิสนีย์ คิทแคทนะครับ ก็มีหลายรสบ้านเรามีขายนะ เคยเห็นอย่างชีสเค้กหรืออย่างสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยก็เห็นคนหิ้วไปขายเยอะอยู่อ่ะลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบขนมอีกหนึ่งขนมยอดนิยมเนาะคนไทยชอบซื้อกัน ข้างในเป็นถั่วแดงนะ อ่ะของเล่นมีนิดนึง โมเดล อันนี้โอ้เหล้าบ๊วย น่าจะเป็นตัว3 ปี ไม่เคยเห็นโชยะขวดที่เป็นทรง แบบนี้ด้วยนะครับ นะเราเป็นเพจเที่ยวเด็กแต่ว่าก็มีพ่อแม่ด้วยเนาะถ่ายแอลกอฮอล์บ้างก็ไม่เสียหาย <laughs> เครื่องไฟฟ้านะครับ หูฟัง ก็อย่าง Sony WF 1000 XM3 เนี่ย เหลือ 23,000 เยน 7,000 กว่าบาท แว่นที่เป็น speaker ของ Bose ก็ราคาประมาณ 7-8,000 บาท ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่มี flight อื่นเลยของ JAL เขาก็เลยเหมือนกึ่งกึ่งปิด ไม่มีบาง service ในเราละ อย่างเคาน์เตอร์ซูชิเนี่ย ก็ไม่ได้มีทำนะ เดี๋ยวก็กลับมาทีตอนบ่ายสามนะครับ ใครจะ plan มากินซูชิที่นี่ก็เผื่อเวลาดีๆ ไม่มีคนจริงๆ ฝั่งนี้ทั้งฝั่งมีแค่บ้านเราบ้านเดียว Shower time ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ มีแชมพูสบู่เนาะ แล้วก็มี โถส้วม นะครับ
เรื่องคิดถึงนะตัวนี้
นี่
เห็นอันนี้ด้วย
โปเกมอน
เด็กๆตาวาวมากเลย
โปเกมอน
ให้คนละหนึ่งหยอด เอาไหนครับ
อันนี้
ก็เอาน้ำเหรอ พี่ต้นเอาของเล่น ก็เอาน้ำ ลุย
จะต้องใช้กัน
ใส่ได้ไหม
เออ
กดเลย
มาเลย ฉีดแล้ว โอ้ฉีดให้หน่อย
ไหนโชว์ของเตเตอร์หน่อย ขอโชว์หน่อย
Time for Pokemon time ปิกาจูปิกาจูได้นี้เป็นปากกา ปีกละแล้วกูแกะไม่ได้แล้ว
ไหนของเตเตอร์ได้เลยครับ
ดูสิ
จึงจบแล้ว 8 ชั่วโมงกับที่ airport
ใช่แล้วที่นาริตะ
narita
ปีกาปีกา
เราอยู่กันที่เราซะส่วนใหญ่ทั้งเรียนกินเรียนกินเรียนกินอาบน้ำ
ปีกาเยอะ
ใช้เราสักคุ้มเลย
แล้วก็ เราก็เดินทางกันต่อ ไปมาไกลกี่ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวเราบินอีก 10 ชั่วโมงจากที่ narita ไปที่ LAX นะครับเดี๋ยวไปดูกันบนเครื่องว่ามีบรรยากาศยังไงบ้างปะ
ใช่เดี๋ยวเราบิน 10 ชั่วโมง
นี่ขอปีไงเนี้ยไม่ยังไงเนี้ยเดี๋ยวตอนกลับมาเปิดได้ไหมอะ
โอ้ ได้ แล้วก็มากดใหม่
ฮะ